สังคม มีคุณค่าประโยชน์ให้กับพี่น้อง ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ มั่งมีสีสุข เงินร้อยล้าน รถสิบคันยี่สิบคัน นะครับเป็นเรื่องสมมุติ เป็นเรื่องสมมุติของชีวิตคนเรานะครับ สัจธรรมจริงๆก็คือที่เรามองเห็นอยู่เนี้ย นะครับคือเราที่พวกเรามองเห็นอยู่เนี้ย พวกเราจงปลงซะว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาของสัตว์ที่มีชีวิตในโลกใบนี้ นะครับมั่งมีสีสุขไม่ใช่การันตีเป็นคนดีเลย มั่งมีสีสุขเงินทองรถลาเยอะแยะเนี่ยไม่ใช่ อ่าเป็นการันตีว่าเป็นคนดีเลย คนดีอยู่ที่ไหนครับคนดีอยู่ที่อ่อนน้อมและถ่อมตน ให้เกียรติคนอื่น ยอมรับ กับความคิดของคนอื่น นะครับถึงแม้ว่าเราจะคิดว่าเราถูกแต่เราก็ต้องยอมรับความคิดของคนอื่นเสมอนะครับผมคิดว่านะครับคงอยู่ตรงนั้น นะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่น้องครับมาถึงแล้วนะครับหาที่นั่งนะครับด้านใน ในศาลาเนี้ยนะครับก็เก้าอี้ด้านทิศเหนือ เยอะเลยนะครับเยอะเลย หรือ ไม่สันทัดไม่ถนัดด้านในนะครับเยอะด้านนอกเขาก็พอมีนะครับเก้าอี้ก็พอมีอยู่ร่มไม้ โล่งเตียนนะครับอากาศโปร่ง ครับคนเรานะครับสัจธรรม สัจธรรมคนเรานะครับก็คือความตายนี่แหละเป็นเป็นสัจธรรมที่จริงนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ นัดวันประกันพรุ่งนะครับนัดวันประกันพรุ่งไม่ได้ วันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืน ขอไม่ได้นะครับ ถ้าถึงเวลาวันเดือนปีนะครับของท่าน ของใครก็แล้วแต่นะครับ